หมูย่างเมืองตรังโกนุช หมูย่างเมืองตรังโกนุชนะครับคุณผู้ชมดูสิครับโอ้โห น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห หมูย่างใหม่ๆเลยครับ โอ้โห โอ้โหขายยังไงครับพี่
ขีดละแปดสิบค่ะ
อ๋อขีดละแปดสิบบาท
ค่ะ
โอ้ขีด
หนังกรอบเนื้อบางนะคะ
อ๋
คุณคะเราไร้กระดูกนะ
อ อื
ไร้กระดูก แล้วก็
ม
ฉ่ำๆเลยค่ะฉ่ำๆเนื้อเนื้อเนื้อบางๆเนื้อบางๆนี่เลยค่ะ
ครับผมโอ้โหน่า อืม
เนื้อบางๆหนังกรอบๆเลยค่ะ
น่ากินมากเลยครับผม โอ้โห
อยากให้ลองนะคะ
อ๋อหมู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 
นี่แหละเอาเอาช่วงเนี้ยได้ เอาเท่าไหร่ ขายไงนะ ขีดละแปดสิบ
ขีดละแปดสิบบาทนะครับคุณผู้ชม
อันนี้สองร้อยนะพี่นะ อันนี้จัดขึ้นมันเอาประมาณแค่เนี้ย
โอ้โหคุณผู้ชมน่ากินมากครับ
ขีดละแปดสิบมีสองร้อยสามร้อย
เอาอะไรดีคะทำแบบใหม่ๆเลยค่ะ เอาสามขีดนะคะ
หมูย่างขอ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 งที่ไหนนะเจ
เมืองตรังเลยค่ะ
เอาเมืองตรังเลยนะโอ้นี่ของแท้เลยนะหมูย่างเมืองตรังเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห
สปีกใต้หน่อย
ฮะฮะสปีกใต้ให้หน่อยครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ เป็นหมูย่างเมืองตรังโกนุชนะคะ เป็นพูดก้องตรังแท้ค่ะ ถ้าใครมาอ่านกลัวคุณต๋อยนะคะ วันที่เก้าถึงสิบห้าพฤษภานี้นะคะ ก็มาชิมกันได้นะคะหมูย่างเมืองตรังโกนุชค่ะ และมีไม่มีน้ำมันเลยนะคะ มีเราย่างห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตัวหนังกรอบมันน้อยค่ะ เนื้อฉ่ำค่ะ
อือหือ
ก็มาชิมกันได้นะคะ หมูย่างเมืองตรังโกนุชค่ะ
ครับผมโอ้โหคุณผู้ชมครับน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้
อันนี้ของพี่
ดูใกล้ๆเลยครับคุณผู้ชม ขีดละแปดสิบบาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โห อยากกินไหมครับคุณผู้ชมอยากกินก็มานะครับ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ นี่คนลุมเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม มาอีกสองตัวนะครับ โอ้โห โอ้โห
อันนี้ไปอีกแล้วก็วาง ตัวนี้ด้วย อีกได้ไหม ไปได้ ตีนี้ได้ไหมอะพี่
อ่ะ แล้วก็
พี่กระเถิบไม่ได้อะไอ้วางก่อนนะ
เอานี้เหรอใครวะ
ได้เนี่ย
อันนี้
ได้ได้
อันนี้อันหนึ่ง
ไหนดี อันนี้มันเนื้อหนาใช่ไหม
เนื้ออันนี้จะผสมมันนิดหน่อยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเยอะหน่อย
อ่ะเอาฝั่งนี้ดีกว่า
ผสมมันนิดหน่อยมันจะนุ่มพี่
หั่นเป็นแค่ยาวๆไม่ต้องสับชิ้น
ได้จ้ะพี่ อ่าเจ็ดขีดกว่าเอาหกร้อยถ้วนจบเลยหั่นเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะใช่ใช่
ใส่กล่องไปแม่เผื่อพี่ทานไม่หมดไง
โอ้คุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆนี่บอกบอกบอกว่าน่ากินมากครับ
อันนี้อะไรคะ
ซี่โครงพี่เอาไหม
แช่ได้เหรอ
อ่า
ไปดูไว้ชิมก่อนนะจ้า มาใหม่ๆร้อนๆเลยพี่
ดูก่อนได้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชม หมูย่างเมืองตรังของแท้เลยนะครับ
ย่างเมืองตรังจ้า อ่ะแถมไปด้วยอ่ะ แล้วก็ ครับขายยังไงครับพี่ เอาเท่าไหร่ดีครับพี่ วันนี้เรามากันแปดตัวนะครับพี่แปดตัวนะครับพี่
พี่อยากได้แบบแบบ
โอ้โห
ตอนนี้มาหกนะครับย่างเหลืออีกสองนะครับ
แปดตัวนะครับคุณผู้ชม
แปดตัวจ้ะพี่
ไปดูไว้ชิมก่อนได้จ้าชำแหละใหม่ๆเลยค่ะ
อ่ะ ครับผมแล้วก็
พี่บอกได้นะ อยากได้ feel ไหนนะ บอกได้นะ
เอาเลยครับ